สวัสดีทุกท่านนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาแล้ว วันนี้นะครับหัวข้อตามที่ ได้ โพสต์เอาไว้นะครับก็สืบเนื่องต่อจากครั้งที่แล้วนะครับสำหรับโครงการนะครับมาต่อที่โครงการหนึ่งล้านหลังคา ติดตั้ง ระบบโซลาร์เซลล์ ลดค่าไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับวันนี้ก็มาจะเจาะลึกกันสำหรับ ระบบนะครับที่ใช้อินเวอร์เตอร์นะครับมาเจาะลึกกันลงที่ ระบบที่ใช้ในโครงการนี้กันเลยนะครับวันนี้ก็เรามาเริ่มที่ อินเวอร์เตอร์ หัวเว่ยนะครับ ก็มันจะมีขนาด สาม ห้า สาม กิโลวัตต์นะครับห้ากิโลวัตต์แล้วก็สิบกิโลวัตต์นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะครับ ห้ากิโลวัตต์นี่ก็จะมีสองแบบนะครับมันจะมี มีเป็น single phase นะครับเฟสเดียวหรือว่าแล้วก็สามเฟสนะครับ ตัวนี้นะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็คือหน้าตานะครับ ก็คือ จะไม่มี จอ แอล ซี ดี บนตัวนะครับมีแต่ไฟแสดงสถานะนะครับ สำหรับท่านที่เคยตั้งไปแล้วก็จะเห็นนะครับมี ไม่มี แอล ซี ดี บนหน้าจอนะครับ แล้วก็ไม่มีปุ่มด้วยนะครับมีแต่ไฟแสดงสถานะเวลาเราจะดูผลก็ต้องดูผ่าน มือถือนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมี แอปผ่าน ที ยู วี Verify นะครับ แล้วก็ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ available นะครับ เป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูกัน อันนี้มา เพิ่มเติมนะครับสำหรับมี inbox เข้ามาเดี๋ยวจะลืมนะครับ โครงการนี้นะครับก็คือสามารถที่จะ สำหรับท่านที่จองคิวติดตั้งไปแล้วนะครับจนถึง สามสิบ เดือนนี้นะครับก็คือ ก็จะได้รับเพิ่มนะครับสำหรับโคมไฟโซล่า แอล อี ดี สองร้อย วัตต์นะครับสำหรับท่านที่ จองคิวไปแล้วนะครับเดี๋ยว จะพูดอีกทีตอนท้ายนะครับแต่วันนี้พูดก่อนแล้วก็สำหรับท่านที่สอบถามว่าอยาก อยากผ่อนผ่อนได้ไหมนะครับก็คือไป ทางทีมงานก็ไปหามาให้นะครับสำหรับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ผ่านบัตรเครดิต อันนี้ต้องผ่านบัตรเครดิตนะครับ มีกสิกร นะครับ K-Bank แล้วก็ไทยพาณิชย์ เอส ซี บี เบ นะครับแบงก์กรุงศรีนะครับ หรือสำหรับ เป็นบุคคลนะครับกรณีที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ อยากจะทำการผ่อนหรืออะไรก็คือ อันนี้ก็ขึ้นเป็นสินเชื่อสำหรับส่วนบุคคลนะครับ กรณีไม่มีบัตรเครดิต อันนี้สามารถสอบถาม มาได้นะครับที่ทาง ไลน์ at s i Sunergy นะครับ at s u n n e r g y นะครับ อันนี้สอบถามทางทีมงานได้เลย โอเค เดี๋ยวมาเข้า เรื่องกันเลยนะครับ ในโครงการนี้นะครับ ก็อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับที่ใช้นะครับในการทำงานก็จะบอกว่าฟังก์ชัน หรืออะไรการติดตั้งไปแล้ว มันดียังไงนะครับ เรามาเจาะลึกสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ว่าติดตั้งไปแล้ว ตัวนี้มันจะได้อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น Smart Energy Control นะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะ โอ้ยตัวนี้ก็คือจะได้รับรางวัลนะครับ Design Solar Award ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็คือการดีไซน์ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ฉันบอกว่า Active Safety ทางด้านการปลอดภัยนะครับ ใช้ เอ ไอ Power Active Arc Protection นะครับ Arcing Protection ตอนนี้ก็คือหมายถึงอะไร หมายถึงว่า ในกรณีเวลาเราติดตั้งไปแล้วนะครับ บนแผงเนี่ยคือเกิดการช็อตลัดวงจรพวกนี้นะครับ ก็คือ จะอินเวอร์เตอร์จะตัดการทำงานนะครับ บนแผงนะครับ ก็คือความปลอดภัยนะอินเวอร์เตอร์จะ ตัด การทำงานนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพในการผลิต ไฟนะครับ ก็คือ Higher Yield เนี่ยก็คือ up ถึง มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ More Energy แล้วก็ With Optimizer อันนี้สามารถที่จะใช้เขาเรียกว่าเป็น Optimizer ด้วยก็ได้นะครับ Optimizer นี้ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพไปได้อีกครับ Optimizer นะครับ ก็คือตัวติดตั้งแต่ละตัวนะแต่ละแผงก็คือจะมี Optimizer อยู่ข้างบนนะครับโทษติดตั้งไว้ใต้แผงนะครับ เพื่อ Optimize เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพ สูงสุดของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ในการผลิตนี่ก็คือจะเพิ่มสามารถเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีก แบตเตอรี่ ตอนนี้ครับ เพิ่ม ยังสามารถที่จะ เพิ่ม แบตเตอรี่นะครับ ก็คือสำหรับท่านที่อยากจะจัดการ พลังงานเหมือนที่ไม่อยู่บ้านนะครับ อยากจะ กลางวันให้ชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กลางคืนกลับมา ให้ปล่อยไฟนะครับจะเป็น ทำงานในลักษณะเหมือนไฮบริดก็ได้จ่ายไฟลักษณะใน grid ก็ได้กลางวันชาร์จกลางคืน จ่ายไฟออกมานะครับ ก็คือสามารถเพิ่ม option เพิ่มแบตเตอรี่ได้อีกนะครับ ทีหลัง และมี flexible communicate นะครับตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเติม ในการ ที่มอระบบมอนิเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชัน หลักๆนะครับสำหรับที่เมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูประสิทธิ curve ประสิทธิภาพกันหน่อยนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ดียังไง นะครับ เมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับก็บอกว่าประสิทธิภาพตัวนี้นะครับตาม Data Sheet เนี่ยก็คือมากกว่า เก้าสิบแปดจุดสอง นะครับ ก็คือ ทำ voltage นะครับ แล้วก็ load นะครับ output ที่ออก ตัวนี้ circuit ข้างในวงจรนะครับก็เจาะลึกนิดหนึ่ง นะครับว่าตรงนี้เคยสามารถรองรับที่จะสามารถที่จะต่อแบตเตอรี่เข้ามาได้นะครับมี เอ็ม พี พี ที สอง เอ็ม พี พี ที นะครับหนึ่ง สองนะครับมีสอง เอ็ม พี พี ที มี Surge Protection ในตัว นะครับ พี วี หนึ่ง พี วี สอง นะครับมาผ่าน ดี ซี เอ ซี Converter นะครับแล้วก็มี Output Filter นะครับแล้วก็มี Isolation Relay นะครับ แล้วก็ผ่าน Output นะครับมี Surge ด้าน เอ ซี นะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันการทำงานนะครับ นี้เวลาเรานำไปใช้งานนะครับก็คือในกรณีว่าไม่มี Optimizer นะครับก็คือเมื่อติดตั้งแผงการทำงานก็คือมาผ่าน Inverter นะครับ ก็ สามารถที่จะ จ่าย อันนี้มาผ่าน Consumer ในบ้านนะครับก็ เข้ามาก็มาจ่ายกับโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านมีแอร์เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับเครื่องชาร์จ รถไฟฟ้านะครับในอนาคตที่มาหลายๆที่ก็ต้อง มีกันนะครับเพื่อจะช่วยในการลดค่าไฟฟ้าภายในบ้านนะครับเมื่อมีแสงมาตกกระทบที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานก็จะผ่านอินเวอร์เตอร์ แล้วมาจ่ายกับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราส่วนที่เกินนะครับก็คือจะจ่าย ออกมานะครับสำหรับท่านที่ทำลงทะเบียนขายไฟนะครับก็จะมี มิเตอร์วัดการซื้อขายนะครับตรงนี้ก็ก่อนที่จะจ่ายออกไปสู่สายส่งนะครับในระบบสำหรับท่านที่ไม่ได้ขายไฟก็จะมีตัว กันย้อนนะครับตัว Smart Power Sensor ตรวจจับการจ่ายพลังงาน จ่ายกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ เมื่อติดตั้งไปแล้วสามารถมอนิเตอร์ผ่าน Wi-Fi นะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์ ดูผลผ่านโทรศัพท์ได้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับที่มีอินเทอร์เน็ต หรือในตัวนี้ก็สามารถมี option ที่จะเพิ่มแบตเตอรี่ได้นะครับสำหรับท่านที่คิดอยากจะเพิ่มแบตเตอรี่ อันนี้ก็มีให้นะครับ แล้วก็ตัว ตัวเออถ้าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพของแผงก็มีนะครับ ก็สามารถที่จะติดตั้งตัว Optimizer ได้นะครับ อันนี้คือคือเป็นการทำงานนะครับ การทำงานของ ระบบนะครับที่ติดตั้งนะครับ แล้วก็ สามารถดูผลผ่านมือถือได้นะครับ โอเค มาเจาะลึกจนถึงแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ Smart String Energy Storage System นะครับ ก็คือตัวนี้แบตสามารถอ อยากจะเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ ในอนาคตก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะครับ ปลอดภัย Safety เป็น Flexible Investment นะครับ มีสเกลตั้งแต่ ห้า จนถึง สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายไฟได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Deep of Discharge สามารถจ่ายไฟได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ติดตั้ง ได้ง่ายไม่ยากนะครับ น้ำหนัก สิบสอง กิโลกรัม Power Module นะครับ ส่วนก็เป็น power นี่ก็คือแค่ สิบสอง กิโลกรัม แล้วก็น้ำหนักของแบตเตอรี่ ห้าสิบ ห้าสิบ กิโลกรัม Fix Commissioning นะครับ สามารถ Detection in App Automatic นะครับ เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัยอะไรอยู่แล้ว เพราะแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ พอติดตั้งไปแล้ว มันก็จะไม่กินพื้นที่นะครับ ใช้พื้นที่น้อย น้อยมากนะครับ ไม่เปลืองนะครับ ในอนาคตสำหรับท่านที่อยากจะเพิ่มตรงนี้เข้ามา โอเค ตรงนี้พูดไปแล้วนะครับก็ข้าม อันนี้สำหรับเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านที่อยากจะ ติดตั้งที่บ้านแล้วอยากจะไปนำไปใช้ที่โรงงานนะครับ เพิ่มขนาดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น commercial นะครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรม เป็นสัตว์ โรงงานเออออฟฟิศใหญ่ๆ หรือว่าบ้านเหมือนกันครับ ถ้ามีหลังคาใหญ่ๆ เราอาจจะไม่ได้ติดตั้งที่ สาม ห้า สิบ กิโลวัตต์แล้วก็มีเหมือนกันครับสำหรับบ้านที่ติดตั้งเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโลวัตต์เลยนะครับก็คือตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันแล้วก็เราก็ใช้อินเวอร์เตอร์ตัวที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับมาต่อ กันอันนี้ก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อก็สามารถมอนิเตอร์ได้เหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่างเช่นตัวละ สิบ กิโลวัตต์สามตัวนะครับก็คือมีอินเวอร์เตอร์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามแล้วก็มาสามารถลิงก์ ไอ สี่แปดห้า นะครับเพื่อมอนิเตอร์ผ่าน Smart Logger นะครับหรือเพื่อดูผลผ่านมือถือได้เหมือนกันหรือตรงนี้ครับใน Commercial เราอาจจะมีการวัด weather temperature ว่าวัด สภาพอากาศวัดความชื้นวัดค่ารังสีวัดอุณหภูมินะครับมาผ่าน Smart Logger เพื่อโชว์ผลได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ็ม ดี บี นะครับ บล็อกเพื่อจ่ายเข้าสู่สายส่งอันนี้กรณีที่ขนาดมันใหญ่ขึ้นนะครับก็ สามารถ ทำได้ในหลักการเดียวกันนะครับ ตรงนี้ตัวนี้ก็สามารถที่จะ มอนิเตอร์นะครับสามารถดูผลผ่านมือถือได้อย่างที่ว่านะครับเดี๋ยววันนี้จะโชว์ให้ดูครับว่าที่ติดตั้งไปแล้วนะครับเป็นยังไงก็คือดูผลดูอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูสำหรับแอปพลิเคชันนะครับมี ก็บอกว่าแอปพลิเคชันเนี่ยก็อัปเดตตลอดนะครับเพื่อปรับปรุงให้ได้ที่ดีที่สุดนะครับตลอดมี บอกคนที่ใช้แล้วก็คือสามารถก็เป็น better experience นะครับ ก็คือ one app นะครับเดี๋ยวนี้หัวเว่ยรวมใน one app เลยนะครับที่จะ โหลดเอาแอปไปใช้งานแล้วก็ สามารถดูพลังงาน ได้เป็นเรียลไทม์นะครับ ตามการเปลี่ยนแปลงเลยแล้วก็มีการ report ที่เร็วนะครับดูแบบ ได้ทันทีเลยนะครับมีการวัดค่าออกมา โอเค เดี๋ยว ตรงนี้นะครับเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับผ่าน ผ่านการทำงาน ผ่านแอปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเรามาดูกันวันนี้ นะครับนี่เป็นระบบ สามสิบกิโลวัตต์นะครับ วันนี้ผลิตมาได้ที่ ดูยิวนะครับวันนี้ ยิววันนี้ที่ได้นะครับ สองร้อย สองร้อยหนึ่ง ยูนิตนะครับ ก็ถือว่าการผลิตเนี่ย สามสิบ ห้าชั่วโมงก็ได้ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ถือว่าวันนี้การผลิตถือว่าได้ curve เป็นระฆังคว่ำได้ดีมากนะครับ ระบบนี้ในตอนกลางวันนะครับ เราสามารถเห็นได้ว่าจากแผงโซลาร์เซลล์ ตรงนี้นะครับ แผงเราจะเห็นได้จากแผงโซลาร์เซลล์ ผลิตได้เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ก็จะโชว์ power ออกมา โชว์ power output นะครับ มองเห็นไหม โชว์ power output จากแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับ โชว์ power output ออกมานะครับ แล้วก็โหลดที่ใช้งานนะครับ ว่าต้องการพลังงานเท่าไหร่ ตรงนี้ มีมิเตอร์ วัดพลังงานตรงนี้นะครับ ว่าที่เราซื้อมาจากการไฟฟ้าเท่าไหร่ ที่เรา เอาพูดจากอินเวอร์เตอร์ตรงนี้นะครับ เท่าไหร่เอาพูดจากอินเวอร์เตอร์ ซื้อมาแล้วก็โหลดความต้องการนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็น การบวกลบว่า ดึงเข้าดึงออกเท่าไหร่นะครับ ในตอนกลางวัน อันนี้ตอนกลางคืนก็คือมันจะมีแต่ ตรงนี้ก็จะเป็น zero นะครับ ตอนเย็นเนี่ย พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ นี้มาดูกราฟ นะครับ กราฟเนี่ยสามารถดูได้ครับ ตัวสีเขียวนี่ก็คือจะเป็นพลังงาน พลังงานดูวันเดียวให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นกราฟการผลิตนะครับ อันนี้ก็สีเขียวจะเป็นพลังงานนะครับ ที่โซลาร์เซลล์ ผลิตได้นะครับ แล้วก็ เราสามารถดูการใช้ไฟได้นะครับ ตรงนี้เป็นการใช้ไฟในแต่ละช่วงนะครับหายไปแล้วก็ตามช่วงเวลาที่เริ่มตั้งแต่เจ็ด โมง เจ็ดโมงนะครับ แล้วก็กราฟก็จะขึ้นมา ตามการใช้งานนี้เป็น consumption load มาดู consumption load ได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่ ไฟจากโซลาร์เซลล์มาช่วยนะครับสีน้ำเงิน แล้วก็ดู กราฟการผลิตนะครับ นี่ก็คือ ตรงสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ โซลาร์เซลล์ช่วยนะครับ ลดค่าไฟตรงนี้ครับ อันนี้เป็นกราฟค่อนข้างจะ ชัดเจนเราสามารถดูได้เป็น real time ตรงนี้สามารถดูได้เป็น real time เลย แล้วก็ มีการบันทึกนะครับอ่าโอเคตรงนี้เป็นบันทึกเป็น สามารถดูได้เป็นรายวันนะครับรายเดือน แล้วก็รายปีนะครับว่าได้เท่าไหร่ก็คือมันจะมีกราฟบันทึกมาปีก็คือจะมีเป็นเดือนนะครับสำหรับไซต์นี้ก็ผลิตมา โอเคอันนี้เป็นปีสองพันหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ระบบนี้ติดตั้งมาตั้งแต่สองพันยี่สิบนะครับ เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็มาสองพันยี่สิบเอ็ด ครับ อันนี้กรณีว่า ดู กราฟนะครับดูผลการผลิตแต่ละวันนะครับสำหรับ ที่ติดตั้งไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถดูผลได้แต่ละที่ ว่าที่โรงงานเป็นยังไงนะครับผลิตมาแล้วได้เท่าไหร่ในแต่ละวันนะครับ มี record ให้ครับ อันนี้ก็กลับมาตรงนี้นะครับช่วงท้ายนี้นะครับ สำหรับ ท่านที่ โปรโมชั่นนะครับ ท้ายนี้นะครับก็คือคนที่ จองคิวติดตั้งนะครับสำหรับวันนี้ถึงถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับสามารถ รับ ฟรีรับเพิ่มโคมไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับสามารถตรงนี้สามารถติดต่อได้ที่ แอดมินหรือว่าทีมงานสามารถ add ไลน์ได้ที่ at sunnergy นะครับ at s u n n e r g y นะครับหรือสำหรับท่านที่อยากจะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับก็สามารถ สอบถามได้นะครับท่านที่มีบัตรอันนี้ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน หรือสำหรับ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลสำหรับท่านที่อยากจะ ติดตั้งนะครับตรงนี้สามารถใช้ได้มากกว่า สามห้าสิบนะครับจริงๆก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สามสิบก็มีใช้กันเยอะนะครับก็คือสำหรับว่าที่ติดตั้งไปแล้วสามห้าสิบแล้วก็ไปใช้สำหรับโรงงานหรือสถานที่หรือเป็นฟาร์ม นะครับที่ต้องการ ติดตั้งระบบ โซลาร์เซลล์ เพื่อลดค่าไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นความ เป็นมาสำหรับ ในวันนี้นะครับแล้วก็โครงการนี้นะครับก็ยัง ทำไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จนกว่าจะครบแล้วก็เราได้ ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดการ ปล่อยก๊าซ ลดการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก ทำให้มีการใช้พลังงานสะอาดนะครับ ตรงนี้ก็คือต้องการให้มันเป็นพลัง power ของ เอ่อ people ของคนที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ใช้พลังงานสะอาดก็คือ พอตรงนี้เกิดขึ้นก็คือหลายๆที่เกิดขึ้นมีการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นทำให้เป็นพลังของประชาชนที่ ใช้พลังงานสะอาดนะครับ ก็คือ ทำให้เกิด power ของคนใช้พลังงานสะอาดขึ้นมาในประเทศของเรานะครับ สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้ไอเดียได้แนวทางสำหรับรายละเอียดตรงไหนที่ไม่ไม่ต้องการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือตรงไหน ยังไม่เคลียร์หลักการทำงานหรือว่า แผงหรือ อินเวอร์เตอร์หรือส่วนไหนนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ จะมีทีมงานคอย support ให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมและก็ติดตามนะครับ ในครั้งต่อไปก็จะเป็น เกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์หรือว่าเกี่ยวกับแผงหรือว่าเป็นหัวข้ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะประกาศแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการ จะติดต่อทางทีมงานก็สามารถติดต่อได้ตาม contact นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ